ไม่มีสิทธิ์เลือกพี่น้อง เหลือสองหน่วยพี่น้อง บ่เหลือสองหน่วยเลยพี่น้อง เกิดสองหน่วยพี่น้อง รอดแคมข้างสระพี่น้อง ใครอยู่อยากเกิดให้กินอยู่พี่น้อง เอาไปตำกันพี่น้อง รสง่ายแท้ ย่างมันพี่น้อง แมงพี่น้อง หาหน่วยแดงๆ ไปตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้ นี่แหละแนวเซอร์เฮาก็ได้พี่น้อง นี่แหละเครื่องเทศเฮาก็ได้ แนวเซอร์เฮาได้ พริก มะนาว มะเขือ อันนี้มะเอิกพี่น้อง เอิก เอิกนี่เซอร์ละหอมเลยพี่น้อง มะเอิก อยู่บ้านเอิ้นมะเอิก แถวอื่นเขาสิเอิ้นหยังแหละ บ่ฮู้กันพี่น้อง มะเขือบ่นะพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศพี่น้อง สีแดงกิบจักพี่น้อง บักหุ่งเฮาก็ฝานเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือแต่ยำ ไป มายำบักหุ่งกันเลยพี่น้อง มะนาวเหี่ยวหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ต้นบักหุ่งพี่น้อง รสชาติหวานเนาะ บักหุ่งเลย กินบักเล่นโดยเฉพาะตัวนี้เสิร์ช สมุนไพรมันพี่น้อง มะนาวเก่าเลย ใส่หลายไปมันส้มละ ส้มเลยพี่น้อง หูเยอะเท่า พอพี่น้อง ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกบ้านๆ เฮาเลยพี่น้อง <coughs> ตอนมันก็ได้พี่น้อง บ่เอา น้ำปลา โอ้ แซ่บให้พี่น้อง มาเด้อ เขาสิกินนำพี่น้อง สองคน เสียงเขียบพี่น้อง โอ้ เหลืออยู่มากหนึ่งตัวนี้ บ้า ได้มันคือมาใส่สุดยอดนั่นแหละพี่น้อง โอ้ ปลาแดกฟุ้ง ตำบักหุ่งพี่น้อง จักบาทดูพี่น้องบ้าน อื้อหือ ไม่กินด้นเหรอ ตำบักหุ่งบ่ได้ซีมแล้วเนาะพี่น้อง อื้อหือ คำแรกก็เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย